เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Home Sweet Home Online Private Server นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนั่นเองนะก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเซิร์ฟเนี้ยมันจะเปิดมาก็แค่แบบเหมือนให้ผู้เล่นแบบแก้เหงาอ่ะก็คือแก้ขัดแต่ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เขาได้มีการประกาศปรับ balance ในอนาคตด้วยเขาตั้งเป้าหมายที่จะปล่อยตัว balance นี้กับตัว launcher ที่สามารถเข้าเกมได้แบบง่ายๆขึ้นเนี่ยในวันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้นะ โดยรายละเอียดการ buff nerf เนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยจะมีตัวละครหนึ่งที่โดนหนักมาก นั่นก็คือราตรีนั่นเอง ใช่ครับผมราตรีเนี่ยไม่เชิงว่าโดน nerf หนัก แต่ก็เรียกว่าปรับ balance แล้วกันเนาะ เพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของราตรีจะถูกเพิ่มเป็น สาม จาก ศูนย์ ตรงนั้นเนี่ยก็คือ movement speed ของราตรีนะ ก็คือมันศูนย์ใช่ไหมแต่ว่าตัวละครที่เดิน สาม ขีดก็จะมี Heartrocker ซึ่งมันจะเดิน สี่จุดห้า เมตรต่อวิ แสดงว่าในอนาคตเนี่ยราตรีจะเดินเร็วเท่า Heartrocker และต่อไปก็คือจำนวนหุ่นของราตรีจะถูกลดเป็น สาม จาก เจ็ด โอ้โห ไอพวก Survival ทั้งหลายที่แบบว่าเบื่อราตรีไม่ชอบขี้หน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าข้อนี้เด็ด เพราะว่าหุ่นมันน้อยลง มันเหลือแค่ สาม ตัว ซึ่งมันจะไม่สามารถที่จะใช้หุ่นแบบฟุ่มเฟือยได้แล้ว ก็คือโซนยากขึ้นนั่นเองแหละ ต่อมาก็คือการลดพลังงานในการ blink ของราตรีเนี่ยถูกเพิ่มขึ้น สิบ หน่วยนะ cooldown ของ skill บีบคอนะครับ จะเพิ่มเป็น สามสิบห้า วินาทีจากเดิม ยี่สิบห้า วินาทีสำหรับผมแล้วนะมันคือการปรับ balance ราตรีนะ มันไม่เชิงว่า nerf หนักหรอก แต่ว่าการที่ราตรีเดิน สาม ขีดเนี่ยแสดงว่าจุดวนน่ะเขาจะไม่ต้อง blink ก็ได้อะก็คือเขาสามารถที่จะเดินตีคนที่วิ่งวนจุดเดิมๆได้ด้วย ซึ่งเขาก็ยังมี blink ในการไล่คนที่ฉีก โอ้ผมบอกเลยนะราตรีโกงมาก แต่แค่อาจจะโซนยากเพราะว่าหุ่นมันจะมีน้อยลง โอเค วันนี้ก็จะมาลงรายละเอียดแค่กับราตรีพอแล้วตัวอื่นเดี๋ยวยังไงผมค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค ก็พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูราตรีในเซิร์ฟส่วนตัวกันดีกว่านะ ว่าผมจะเล่นออกมาเป็นยังไง แล้วก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่ามันยังไม่ได้เป็นการปรับนะ อันนี้ก็จะเป็นราตรีแบบ full ราตรีเลย โอเค ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะครับผม เขาดูในเกมกันเลย ไอเติ้ลก็บิด ลามอีกแล้ว ตบเลย ก็เอาใจเด็กๆหน่อย พอเราก็เอาใจเด็กๆกันบ้างไหมล่ะ คนเยอะจริงพี่ฟิว มันเลยเพลินเลย
ฉันรำสวยนะ ออกมาดูฉันรำไหม
เฮ้ย ผมตียูริแต่มิวมิววิ่งออก
ไม่อยากดูฉันรำแล้วเหรอจ๊ะ
ผมจะลวกอะตรงนี้ นี่ไงไอเด็กเมื่อวันซื้อมันพูดนะ สเปคเด็กแว่นเป็นไงมั่งครับ มาถึงสเปคอะไรครับ เราต้อง ให้เคลียร์หน่อย เฮ้ย ติดอะไรอะ สเปคอะไรดี เนี่ย ไอหมอนี่ตั้งสามทีกว่าจะดิ้นได้เห็นไหม ไอแชท ยังไงมึงก็ดิ้นไม่หลุดแล้วน้อง มึงโดนมึงโดนกูแจ้งละ เรียบร้อย
โอ้ย ตื่นเบิด
งือ หนึ่ง โอ้นั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สเปคแฟนเหรอผม ผมชอบคนที่คอย support ผมนะแบบว่า support ทุกเรื่องอะไม่งี่เง่าอะผมมันก็ชอบคนงี่เง่า แต่ว่างี่เง่าได้มันก็งี่เง่าได้แต่มันต้องเป็นเรื่องหน่อยอะนึกออกปะ ผมต้องการแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก
ฉันรำสวยนะ
ใครไม่อยากเข้าดิส เข้ามาใน เข้ามาในบ้านแดงครับแล้วก็ เอาเฮ้ย โดน fake travel ไง แต่น้องรู้ไหมว่าพี่มีหุ่น ไปไหนแล้ววะมึงอะ หุ่นและเกมนี้ตัวฮิวสองตัว ผมไม่อยากซ้ำอ่ะแต่ขอโทษนะ มันจำเป็น หน้าราตรีโคตรโมโหอ่ะ เขาไปซื้อมาเท่าไหร่เหมือนจะหกหกยูโรมั้ง โอ้โหฮิวกันชาม อุ้ยกระตุกเลยโอ้ยโอ้ย ฮิวกันยังไงเนี่ยกระตุกเลย โอ้โหล่อเมาส์สะบัดหมด เอฟเฟกต์กระจุยเลยอะ เกมแฟนตาซีจัด Why you setting me จะรั่ว เออ ไอออฟ มานี่เลย
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง เอาหน้าไหนมามาเล่นกันเถอะ
เฮ้ย มันไม่ฉีกแล้ววะ เฮ้ย มันไม่วนแล้ววะ เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู
แล้วว่ากูจะเอาให้สาสม
้ ใช่บอกแล้วจะเอาให้สะสมจริง ผมบอกเลยหุ่นผมอยู่ทุกที่ คุณแชท คุณจะทำยังไง ผมถาม ผมถาม คุณจะไปไหน อ่า แอบตู้อีกแล้ว ไอสเตฟาน มานี่เลย อืม หนึ่ง สองสอ่าแน่เกือบมีสาม กูไม่ได้ มาโค ขอแจ้ง My turn อุ๊ย
ควรจะเป็นนางเอกไม่ใช่เหรอ
มานี่ ไปเลยเชื่อไหม โอ้ยอันแน่ มีปลาแล้วโดดฮิว คิดว่ามันจะทำอะไรได้ตีแผลที่เชียร์แล้วนะแคนุ จะทำอะไร นี่ไง คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดกดลั่นบ้านที่แต่ก็พังหรอก อะไรคือบัตรหมดอายุไม่ใช่คลิปครับ เออ เหนื่อยว่ะ